ไปอีกหนึ่งท่านเป็นศิลปินคุณภาพระดับตำนานเลยนะคะสำหรับพี่แจ้ดนุพลแก้วการ
ครับ
แล้วเมื่อวานนะน้องนิวคุณผู้ชม พี่แจ้เนี่ยเขามาที่ช่อง เจ็ด HD นี่แหละ มาที่สตูดิโอของเรานะคะแล้วก็มาพร้อมกับเหล่าศิลปินคุณภาพอีกมากมายหลายท่านนะคะพี่จิ๊บ
ว้าว
วสุ พี่ต้อมเรนโบว์ คุณนัทเลอธาน่าน้องอลิสธนัทสลักษ์เป็นตัวแทนศิลปินมาร่วมแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลไตรกาลค่ะเป็นคอนเสิร์ตที่เชิดชูกวีเพลง สาม แผ่นดิน ศิลปินแห่งชาติครูสุรพลโทณวณิก เพื่อหาเงินทุนเป็นสวัสดิการรักษาพยาบาลของครูเพลง พร้อมทุนการศึกษาของบุตรหลานสมาชิก ซึ่งพี่แจ้นะคะนั่งแท่นเป็น Executive Producer มาดูแลจัดเตรียมคอนเสิร์ตในครั้งนี้เองเลยค่ะ
และเมื่อวานนี้นะครับพี่แจ้ก็โชว์ร้องเพลงด้วยนะฮะเป็นโชว์พิเศษเพลงพิเศษที่แต่งขึ้นใหม่อย่างเพลงสุดสวัสดิ์ขัดใจครับผมมาร้องอุ่นเครื่องนะครับซึ่งเพลงนี้ก็เนื้อหาความหมายดีมากๆครับคุณผู้ชมให้คนไทยนะครับสำนึกรักบ้านเกิดและให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยกันเยอะๆครับ
อืม
สุดสวัสดิ์ขาดใจ ประเทศไทย
เป็นนิมิตหมายใหม่ในการทำคอนเสิร์ตให้มันเป็นที่น่าสนใจและให้มันเป็นที่มีความรู้สึกว่าใครก็ไปดูได้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นรุ่นเก่ารุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็กหรือว่ารุ่นที่จะมาต่อยอดเอาผลงานเพลงเหล่านี้มาต่อยอดให้คงอยู่
ตั้งแต่แรกได้ทราบว่าจะมีคอนเสิร์ตนี้เกิดขึ้นเนี่ยใจเต้นตุ๊บๆแล้วก็อยู่ในการดูแลของพี่แจ้ซึ่งละเอียดประณีตพิถีพิถันทุกขั้นตอนเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนี่ย ใจเราฟูเลย
ผมมี ชื่อว่าต้อมเรนโบว์ได้ก็เพราะผมเลียนแบบเสียงพี่แจ้ก็ต้องขอบคุณด้วยที่พี่เรียกผมขอบคุณที่พี่เชื่อใจเชื่อมั่นในตัวผมนะครับ
ก็ขอฝากเรียนเชิญมาณที่นี้ด้วยในในฐานะที่เป็นตัวแทนของศิลปินทั้ง สิบเจ็ด ท่านนะครับนะครับรวมทั้งพี่แจ้ด้วยนะครับ
โอ้สุดยอดมาก
โอ้
เชื่อฉันเชื่อใจพี่แจ้
ค่ะ
เชื่อใจศิลปินทุกคนเพราะฉะนั้นมาเจอกันนะฮะคุณผู้ชมรอบเดียวเท่านั้นนะครับในวันเสาร์ที่เก้าสิงหาคมนี้ซื้อบัตรกันได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ